ครับวันนี้มาดูมะกอกน้ำอีกรอบนะครับ เยอะมากนะครับ นะครับ นะครับเป็นมะกอกน้ำนะครับคุณดกๆครับ นะครับมะกอกน้ำนะครับยำด้วยสัตว์ มะกอกน้ำนะครับดกมากนะครับ ดูนะครับ น้ำนะ โอ้ ดกวันนี้ปีนี้ดกมากนะครับ เออนี่ครับ ดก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 นะครับ นะครับนี่ครับมะกอกน้ำนะครับดกตัวนี้กำลังอ่อนอยู่นะครับ นะครับตัวนี้กำลัง อ่อนอยู่นะครับ นะครับ ดูด้านในนะครับ ด้านในก็มีนะครับดูนะครับมะกอกน้ำนะครับ นะครับ นะครับ สวยนะครับสวยมากนะครับนี่ลูกเยอะดกนะครับ นี่ก็เรียกลูกเล็กกำลังอ่อนอยู่นะครับ นี่ก็อ่อนอยู่นะครับนี่ ยังไม่ทันแก่นะครับ แต่อันอ่อนนะน่าจะอร่อยนะครับ เยอะ นะครับอันนี้ครับ อร่อยมากนะครับ อันนี้กำลังเป็นน้อยๆอยู่ครับเป็นครับเบิ่งครับนี่ ลูกเล็กนะครับกำลังอ่อนนะครับกำลังออกดกมากนะครับ มาปีนี้นะครับ เยอะมะกอกน้ำนะครับมันก็อ่อนอยู่ นะครับนี่ นะครับ นะครับ อ่อนเยอะนะครับนี่ก็มะกอกน้ำนะครับ ทำกันไปนะครับ อืม มะกอกน้ำนะครับหนึ่ง ติดกำแพงแล้วเลยปลูกไว้นะครับ อืมมะกอกน้ำนะครับ ครับ น้ำนะครับ นะครับ นะครับ นะครับนี่ก็คือมะกอกนะครับ สดๆจากต้นนะครับ ครับ ลูกก็จะโตนะครับ ครับมากมายนะครับ ครับชมกันนะครับนี่ก็ ลูกอ่อนนะครับ นะครับลูกอ่อนนะครับ ลูกอ่อนนะครับ นี่นะครับ รายการนะครับโอ้มะกอก ข้างบนก็มีนะครับ นะครับ นี่นะครับดูสวยๆนะครับ สวยมากนี่ นะครับ ตัวใหญ่นะครับโอ้ ข้างบนก็เยอะ นี่ นะครับ ฝากด้วยนะครับ นะครับมาดูมะกอกโอ้ยดก ชวดเลยดู นะครับเยอะมากนู่น มาอีกรอบนะครับใครสนใจนะครับ กอกเยอะนี่ โอ้ยเยอะมากครับวันหลังจะมากินอยู่ต้นนะครับเอ้ย ขอบคุณนะครับ นะครับ นะครับสวัสดีครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับยามเช้านะครับวันนี้มาดูมะกอกน้ำนะครับสวัสดีครับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อมีคลิปต่อไปอีกนะครับสวัสดีครับ